อ่าสวัสดีนะครับผมสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่สี่ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับครูแบงค์นะครับผมในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนี่ก็จะเป็นคาบสุดท้ายของเราแล้วอ่ะเราก็ไปดูกันว่าวันนี้เราจะอยู่กันในเรื่องของอะไรวันนี้เราก็อยู่ในเรื่องของการเขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบนะครับผมในส่วนที่มันเป็นของเอ่อโจทย์ปัญหานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะครับผมก็คือตั้งแต่เอ่อให้นักเรียนเนี่ยทำแบบฝึกหัดนะครับผมข้อที่สองนะครับผมอยู่ที่หน้าห้าสิบสี่นะครับผมมีด้วยกันทั้งหมดอยู่สองข้อเนาะอ่ะเดี๋ยวก็ไปดูกันว่าเป็นยังไงอ่ะอันนี้ครูแบงค์ช่วยข้อหนึ่งแล้วกันนะครับผมอ่ะนี่ก็จะเป็นอ่านโจทย์เลยนะก็จะเป็นอรไทยนะครับผมจองรถไฟ จองตั๋วรถไฟนะครับผมกรุงเทพถึงเชียงใหม่นะครับผมสำหรับ กลุ่มเพื่อนรวมแล้วเนี่ยสามสิบแปดคนนะครับผมค่าตั๋ว รถไฟเนี่ยนะครับผมคนละ หนึ่งพันเก้าร้อย ไม่ใช่เก้าร้อย หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด บาทนะครับผมหาฤทัยนะครับผมหาไทยนะครับผมอรไทยมั่วไปเรื่อย อรไทยเนี่ยจะต้องจ่ายเงินนะครับผมค่าตั๋วรถไฟเนี่ยประมาณกี่บาทแล้วก็จ่ายค่าจริงอยู่กี่บาท เราจะเห็นได้ว่านะครับโจทย์เนี่ยเขาถามกันอยู่สองส่วนเนาะเขาบอกว่าค่าตั๋วรถไฟเนี่ยเขาประมาณกี่บาทเนาะเออ เวลาเราไปเที่ยวนี่เราก็ต้องมีการประมาณกันสักนิดนึงเนาะเวลาเราจะมีค่าใช้จ่ายอะไรมันอาจจะไม่แบบเป๊ะๆนะแต่ว่าก็เตรียมไว้ใกล้ๆกันนะครับเป็นการประมาณค่าแล้วก็ก็ถามอีกเหมือนกันว่ามีค่าใช้จ่ายเนี่ย ค่าจริงเนี่ยจ่ายจริงไปแล้วเนี่ย เท่าไหร่นะครับผมฉะนั้นแสดงว่าตัวนี้เราจะต้องหากันอยู่ด้วยกันทั้งหมดอยู่สองตัวนะครับผมอ่ะอันแรกก่อนเลยเรามาหาค่าประมาณกันก่อนนะครับผมค่าประมาณ เนาะเราก็มาวิเคราะห์กันนะครับว่า อรไทยเนี่ยเดินทางนะครับผมเขาบอกมีกลุ่มเพื่อนทั้งหมดอยู่สามสิบหกเออสามสิบแปดคนอ่ะสมมุติว่ามันมีเพื่อนเนี่ยเนี่ยปุ๊บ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 อ่ะสามสิบแปดคนปุ๊บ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 อ่ะเพื่อนอรไทยปุ๊บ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 อ่ะนะครับอ่ะหน้าตาของเพื่อนอรไทยเนาะอ่ะสมมติครูแบงค์วาดมาสี่คนก่อนทุกคนเนี่ยจะต้องมีค่าตั๋วรถไฟเนี่ยครับผมคนละหนึ่งพัน เก้าสิบเอ็ดบาทนะครับผมเนี่ยหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดบาท หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับอ่ะเนี่ยเป็นค่าค่าเดินทางเนาะ ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันมีสมมุติมันมีอยู่แค่สี่คนเนาะสมมุติว่ามันมีอยู่แค่สี่คน ถ้าเราอยากรู้ว่าสี่คนนี้เสียค่าใช้จ่ายรวมแล้วเท่าไหร่ใช่ไหมครับไม่ยากนะครับผมเราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมาบวกกันไปเรื่อยๆบวกกันไปเรื่อยๆนะครับก็คือเอา หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด เนี่ยบวกกับหนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ของคนที่สองบวกของคนที่สามแล้วก็บวกของคนที่สี่นะครับผมถ้าวิธีการปกติก็ทำอย่างนั้นเนาะถ้าเรามีกันกลุ่มเพื่อนประมาณคนสองคนสามคนสี่คนนี่ก็ยังถือว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยเขามีกันอยู่กี่คน สามสิบแปด คน ซึ่งถ้าเราบวกกันทั้งหมด สามสิบแปด ครั้งเนี่ยครูว่ามันค่อนข้างที่จะกระอักเลือดไปสักนิดนึงนะครับผม แต่โชคดีว่าเราอ่ะเราอ่ะเรียนเรื่องการคูณมาใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น จากการที่เราจะต้องไปบวกทั้งหมดเนี่ยสามสิบแปด ครั้งเนี่ย เราก็ทำเป็นแค่ว่า เอาค่านี้นะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย เอ้ย หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด อ่ะ คูณเท่าไหร่เอ่ย คูณกับ สามสิบแปด นะครับผม เราก็จะได้คำตอบตัวนี้ออกมาตัวหนึ่งแล้วนะครับผม อ่ะ เห็นไหมว่าอันเนี้ยเราได้ละค่าใช้จ่ายจริงนะครับผม แล้วค่าใช้จ่ายโดยประมาณเนี่ยมันเท่าไหร่ เราก็อ้างอิงจากไอตัวค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยครับผม มาค่าใช้จ่ายโดยประมาณเนาะ เราก็อ้างอิงมา อันนี้เราก็เกิดจากการประมาณค่านะครับผม เกิดจากการประมาณค่าของ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด นะครับผม หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ถ้าเราประมาณค่าเราก็ประมาณค่าได้เท่าไหร่ เอาประมาณค่าไป หนึ่งพัน เลยละกัน อ่ะ นะครับผม อ่ะ สามสิบแปด เนี่ยเราก็ประมาณค่านะครับผม สามสิบแปด เนี่ยเราก็ประมาณค่า เราประมาณค่าจำนวนเต็มหลักสิบ ค่าที่เยอะที่สุดเนาะ สามสิบแปด ประมาณค่าหลักสิบ เราก็จะได้ สี่สิบ นะครับ อ่า เสร็จแล้ว พอเราทำแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหม มันก็เหลือแค่ขั้นตอนเดียวนะครับผม ก็คือขั้นตอนอะไรเอ่ย ขั้นตอนการคูณนั่นเองนะครับผม อ่ะ ครูแบงค์เขียนตรงนี้แล้วกันเนาะ ขั้นตอนการคูณ นะครับ ก็เอา หนึ่งพัน เอาค่าจริงก่อนแล้วกันเนาะ หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด คูณกับ สามสิบแปด นะครับผม ปุ๊บ อ่ะ แปดคูณหนึ่งก็ได้ แปด นะครับผม เก้า แปด เจ็ดสิบสอง ใส่สองทดเจ็ดนะครับ แปดคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดอีกเจ็ดก็ได้เจ็ดนะครับผม แปดคูณหนึ่งเป็นแปดนะครับผม อ่า ต่อมาอีกหลักหนึ่งก็สามคูณหนึ่งเป็นสามเนาะ ตั้งเรื่องระวังดีๆเรื่องตั้งหลักนะครับผม ตั้ง ตั้งหลักค่าแรกของผลลัพธ์เนี่ยตั้งให้ตรงกับตัวคูณเขาด้วยเนาะ อ่ะ เก้าสามยี่สิบเจ็ดนะครับผม ใส่เจ็ดทดเอาไว้สองนะครับผม ใส่เจ็ดทดสอง เนาะ สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ทดอีกสองได้สองนะครับผม สามคูณหนึ่งเป็นสามปุ๊บ บวกกันนะครับ อ่ะ บวกกัน ปุ๊บ อ่ะ แปดไม่มีตัวบวก ดึงแปดลงมานะครับผม สามบวกสอง สองบวกสามได้ห้านะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่นะครับ ใส่หนึ่ง ใส่สี่ทดหนึ่งนะครับ อ่ะ แปดสองเป็นสิบนะครับผม สิบทดอีกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง สามทดหนึ่งเป็นสี่นะครับผม เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายจริงเนี่ยที่เพื่อนอรไทยทั้ง สามสิบแปด ชีวิตเนี่ยจะต้องไปก็จะได้เป็นเงินทั้งหมด สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ สี่ร้อยห้าสิบหก นั่นเอง ไอ้ห้าสิบแปดนั่นเองนะครับ ไปเรื่อยจริงๆเลยนะครับผมเดี๋ยวโดนนิชาว่าอีก อ่ะ ต่อมาเมื่อเราแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ อันนี้คือค่าที่แท้จริงเนาะ ต่อมาค่าประมาณของเรานะครับผม ค่าประมาณของเรา เราก็เอาไอ้ตัวพวกนี้แหละ ไปคิดต่อนะครับ ก็คือ หนึ่งพัน นะครับผม หนึ่งพัน คูณกับเท่าไหร่ คูณกับสี่สิบนั่นเองอ่าเหมือนที่ครูแบงค์บอกว่าถ้าเราตัวคูณของเราเนี่ยมันมีเลขศูนย์ห้อยท้ายแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็เขียนเลขศูนย์รอไว้เลยแล้วเราคูณเฉพาะเลขตัวหน้าเฉยๆสี่คูณศูนย์ได้เท่าไหร่เอ่ย สี่คูณศูนย์ได้ศูนย์นะครับผมสี่คูณศูนย์ได้ศูนย์สี่คูณศูนย์ก็ได้ศูนย์นะครับสี่คูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่เอ่ยสี่คูณหนึ่งเป็นสี่เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยโดยประมาณแล้วเนาะมันก็จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย มันก็อยู่ที่สี่หมื่นนะครับ ซึ่งมีความใกล้เคียงกับค่าจริงมากๆเลย แสดงว่าข้อนี้เราคิดถูกนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมหวังว่าทุกคนจะทำการบ้านกันได้นะครับผมครูแบงค์ช่วยไปแล้วข้อนึงเหลืออีกข้อนึงไปทำเป็นการบ้านกันเอาเองนะครับน่าจะใช้เวลาไม่เยอะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย